โอ้โหดูฮะเจ้านกปรอดน้อยดูเข้มมากเลย วันนี้สงสัยไม่หิวอุ้ยหิวเหมือนกัน นึกว่าไม่หิว นะเนี่ย อาปากร้องแหละ ยังไม่มีเสียงฮะนะ ตัวเขา สีแบบเข้มขึ้นเลยนะ สีเข้มมาก นะขนเริ่มขึ้น นะ เนี่ย นี่แหละนกปรอดหน้านวลนะ ก็น่าจะเป็นวันที่4ที่5แล้วนะวันนี้ โอ้โหดูฮะเดี๋ยว อาปากเลยปากใหญ่มาก แต่ตาไม่ลืมนะ เดี๋ยวน้าเล็กเขย่าแกล้งนิดนึง น่ารักจังเลย นะแต่คงไม่หิวเท่าไหร่หรอก นะดูแล้ว น่าจะอิ่มละ นะ อ้วนทั้งคู่ฮะแม่เลี้ยงดีนะ วันนี้ก็พามาเยี่ยมเยียนกัน ดูความน่ารักในธรรมชาติเดี๋ยวก็จะเป็น หนึ่งใน สัตว์โลกนะเพิ่มปริมาณขึ้นมานะ ได้เห็นได้ดูตั้งแต่เขาตัวเล็กๆนะ เห็นแล้ว มีความสุขฮะ ได้ชื่นได้ชมแบบนี้ ก็แบ่งปันให้ดูนะ ใครที่ไม่เคยเห็นแบบนี้นะน้าเล็กก็ เก็บภาพธรรมชาติที่สวยมาฝากกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ